ก็ไม่ต้องไปจับเลย เพียงแค่ว่ารับรู้ว่า ใจของเรานั้นตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7รับรู้แล้วก็ยอมรับไม่ปฏิเสธ เรื่องลมหายใจนั้นเราลืมไปเลย ให้เอาใจไปวางไว้ภายในเลย Center of the body ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็ยอมรับว่าที่ศูนย์กลางกายนั้น มีอยู่ มีความบริสุทธิ์อยู่ภายใน เหมือนยอมรับว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก แล้วก็รับรู้ว่ามีดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ตอนเย็น ยอมรับว่ามีดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตก แล้วก็รับรู้ว่ามีดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตก ให้เรายอมรับว่าที่กลางตัวเรานั้น มีดวงกลมใสสว่างอยู่ แต่ว่าที่เราไม่เห็นเพราะว่าเรายังไม่ละเอียดเท่า เรายังไม่ละเอียดเท่า เรายังไม่เห็น ขุดบ่อล่อทาราให้อุตสาห์ขุดเรื่อยไป ขุดตื้นน้ำบ่มี ขุดถึงที่น้ำจึงไหล ให้เราขุดให้ถึงที่ ถ้าเรายังขุดไม่ถึงที่เนี่ย เราก็ไม่พบกับน้ำอย่างแน่นอน น้ำมีอยู่แล้วใต้พื้นดิน แต่ที่ไม่ได้น้ำมาใช้เพราะยังขุดไม่ถึงที่ ฉันใดที่กลางตัวเรานั้นมีดวงใจอยู่ ที่ใสสว่างถ้าเรายังไม่ละเอียดเท่า กับใจนั้นเราก็ยังไม่เห็น แต่เมื่อเราละเอียดเท่ากัน เราก็เห็นกัน อายตนะแปลว่าดึงดูด ตาดึงดูดรูปหูดึงดูดเสียง จมูกดึงดูดกลิ่น ลิ้นดึงดูดรส กายดึงดูดสัมผัส ใจดึงดูดธรรมารมณ์ ถ้าเกิดว่าใจของเรานั้นละเอียดเท่ากับธรรมะ หรือความบริสุทธิ์ของใจที่ตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางกายนั้น เราก็จะพบกับความบริสุทธิ์นั้น ทันที เจริญพร